หลายๆคนเนี่ยก็จะเคยนะคะที่มีการประกาศรับบริจาคเงิน
ครับ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือสุนัขจรจัดในสถานที่ต่างๆคือคนไม่เคยเห็นหน้ากันอะไรกันแต่ว่าคนที่รักสุนัขส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้โอนเงินไปให้ปรากฏว่าไม่ได้ไปช่วยเหลือสุนัขจริงๆเออเอาเงินไปใช้อย่างอื่นนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะคะต้องเล่าแบบนี้ค่ะเพราะว่า
อ๋อเหรอ ครับ
มี Facebook คนหนึ่งนะคะใช้ชื่อว่าสุวิมลภูพานทอง
ครับ
นะคะ เอ่อบอกว่ามีสุนัขตัวหนึ่งน่าสงสารชื่อเจ้าหล่อ
ครับ
นี่แหละค่ะ ก็คือผอมเหลือแต่กระดูกนะคะ
ครับ
แล้วก็โพสต์ลงไปใน Facebook เพื่อที่จะขอเงินรับบริจาค
ครับ
แล้วก็ตัวของเจ้าของ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสุวิมลนี่แหละค่ะนี่ค่ะบอกว่าเปิดขอรับบริจาคนู่นนี่นั่นนะคะ
อืม
เอ่อบอกว่าจะเอาไปช่วยเหลือเจ้าหล่อ
อ่า
ทีนี้มีคนไปเห็นเจ้าหล่อแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเจ้าหล่อมันดูไม่ดีเลยนะเขาก็เลยอยากจะไปช่วยเหลือได้ด้วยตัวเองก็คือกลุ่มคนรักสุนัขนะคะ
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจค่ะไปช่วยเหลือเจ้าหล่อออกมาแต่ว่าสุดท้ายก็ตายแต่ว่าตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ก็จับโกหกของสุวิมลภูพานทองได้ นะแต่ว่าจริงเขาชื่อเจมส์นะคะ
ครับครับ
เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าสุวิมลจริงๆอันนี้คือเป็นชื่อใน Facebook คือตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวจะพาไป
ครับ
นะถามทางอะไรคือก็บอกไม่ได้
อ๋อ
คือบอกไม่ได้นะคะ
อืมคือตอนที่เปิดเพจเพื่อขอความช่วยเหลือเจ้าหล่อเนี่ย ที่ใช้ Facebook ว่าสุวิมลภูพานทองบอกว่าเจ้าหล่อเป็นสุนัขที่อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่สระบุรี
ใช่ค่ะ
ป่วยเป็นโรคผิวหนังขั้นรุนแรง ระดมทุนกันหน่อย
ขอเงินหน่อยจะเอาไปช่วยเหลือนะคะ
อ่า แล้วทีนี้ทางเพจสระบุรีเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่า แหมอยากจะช่วยมากกว่านี้ ช่วยให้ถึงที่สุดไปเลยครับก็เลยตามไปจนเจอ
อืม ตามไปจนเจอ
ปรากฏว่าเงินทองได้มาไม่ได้ไปรักษาสุนัขเลย
คือตอนแรกนี่เขาก็ยังไม่แน่ใจ
เออ
แต่ว่าพอตอนถามว่าเออเวลาเอาไปโรงพยาบาลเอาไปโรงพยาบาลไหน
อืม
ไปเส้นทางยังไงไปอะไรยังไงบอกไม่ได้
ครับอ๋อเลย
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะมีการจับสังเกตเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี่ทางกลุ่มคนรักสุนัขเนี่ยนะคะ ก็ หา
อืม
พยายามที่จะหาข้อมูลต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ
ครับ
สุดท้ายก็จับได้ว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยเอาไปเนี่ยไม่ได้ไปใช้รักษาเจ้าหล่อ
เจ้าหล่อไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย
ไม่เลยค่ะ อืม
แล้วมันก็ตายแล้ว
ตายค่ะสุดท้ายก็ตายนะคะแต่ว่าพอไปจับโกหกนี่นะคะสุวิมลนี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
คือโกงตามเพจต่างๆนะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ครับ
เพจแม่และเด็กของเล่นออนไลน์หลอกโอนเงินส่งของโดยไม่ส่งของไปจริงๆนี่เป็นมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้กลุ่มคนรักสุนัขก็รวมถึงคนที่โอนเงินผ่านบัญชีของสุวิมลเนี่ยนะคะนำหลักฐานต่างๆเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
สุสุวิมลคือคนที่อยู่ในเพจเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ค่ะ
คนที่ทีมข่าวของเรานั่งคุยด้วยเนี่ยคือกลุ่มคนที่เขา
ไปช่วยเหลือเจ้าหล่ออ่านี่ค่ะคนนี้
ไปช่วยเหลือเจ้าหล่อแล้วก็ตรวจพิสูจน์จนรู้ว่าเจ้าหล่อเนี่ยมันไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย
ค่ะ
อืม
มีคนไปแจ้งความที่ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะคะผู้ร้องเรียนก็เล่าว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เสียดายเงินทองที่ที่โอนไปหรอกนะคะเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือจริงๆแต่ว่าไม่อยากให้เกิดมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกลุ่มคนรักสุนัขค่ะ
ครับ
เงินที่เราทำบุญไปนั้นเราไม่ได้เสียดายแต่เราเสียความรู้สึกที่เขาไม่นำเงินของเราไปรักษาหมาอย่างที่เราตั้งใจไว้ที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนี่ก็คือไม่อยากให้เขาไปทำต่อที่อื่น ให้ทุกคนได้รับรู้เพราะว่าที่สืบทราบมาคือเขาทำมาแล้วหลายอย่างไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หากินกับสัตว์ ก็ถ้าสามารถจับเขามาดำเนินคดีได้ก็จะดีมาก เพราะว่าคนที่เขาต้องการจะช่วยเหลือหมาอีกเนี่ยตอนนี้เขาระแวงแล้วเขาไม่กล้าโอนไม่กล้าทำอะไรแล้ว
อืม แล้วเจ้าหล่อก็ตายแล้ว
ตายแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย
คือจริงๆถ้าได้รับการรักษาก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้
ครับ
นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ได้ออกหมายเรียกตัวสุวิมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในสองข้อหาก็คือฉ้อโกงทรัพย์สินผู้อื่นมาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับและพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน
ครับ
สี่หมื่น บาทครับสองข้อหานะครับ
พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดความเสื่อมศรัทธา
อืม
ใช
แล้วก็น้ำใจของคนไทยเนี่ย
่
มันจะ หดหายเหือดแห้ง
ค่ะ
เพราะเราก็จะรู้สึกอ่าเดี๋ยวพอเราไปเจอเนี่ย
ไม่แน่ใจนะคะอืม
จริงหรือเปล่าเพิ่งดูข่าวเมื่อกี้ข่าวเขาเพิ่งบอกว่าเนี่ยมีเพจ
คือฟางเป็นคนบริจาคบ่อยแบบเนี้ย
เออ
ครับ
คือ คือก็มีบางทีนะเป็นคำถามว่าเอ๊ะตกลงเขาเอาไป
ครับ
ช่วยเหลือสุนัขจริงๆหรือเปล่าแต่ทีนี้มันมีบางเพจนะคะซึ่งบางคนเขาช่วยเหลือจริงๆ
ครับ
ครับ
อ่า
เขาก็จะอัปเดตอาการส่งรูปถ่ายมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วรักษาตัวค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือจัดทำบัญชีแบบ
ครับ ครับ
อย่างดีตรวจสอบได้
ไม่ได้ดูเลย
ทีนี้คนที่เขาตั้งใจจริงเนี่ยเขาจะเดือดร้อนไง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพอเราไปเจอเพจอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้เป็นเพจปลอมด้วยหมาก็มีจริง
อืม
คนก็มีจริง
คนก็มีจริง
แต่ไม่ได้ไปช่วยรักษาหมาเลย
อืม
ใช่เอาเงินไปใช้อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ครับ
เออ
อ่ะ
เปรียบไปมันก็ เหมือนเรื่องราวใน ในวงการพระวงการสงฆ์นะใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
คือพอมีพระที่ที่ทำกิริยามารยาทไม่ดีประพฤติไม่ดีเนี่ย
ก็เสื่อมอืม
พระดีๆ ท่านก็เดือดร้อนไปด้วย
อืม ใช่ครับเพราะว่าช่วงที่ผ่าน
ค่ะ
ครับ
มาจะเห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์